สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ ดวงชะตาเดือนสิงหาคม 2565 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ แล้วก็ ฝากผลิตภัณฑ์ขาวละออครับ เลือกคุณภาพเลือกขาวละออนะครับ บรรเทาอาการเจ็บคอใช้ยาแคปซูลสารสกัดฟ้าทลายโจรเครื่องหมายการค้าขาวละออนะครับ ขาวละออช็อปนะครับขาวละออลาซามอช้อปปี้เจดีเซ็นทรัลนะครับขาวละออ add ไลน์นะครับ Facebook ขาวละออเภสัชแล้วก็ขาวละออ .com เว็บไซต์อย่างเป็นทางการนะครับอ่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะ ราศีธาตุดินนะ หนุนดาวเรียงตัวสวยนะเดือนนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเริ่มจากดาวพระศุกร์ก่อน8 สิงหาคม ดาวพระศุกร์ย้ายจากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีกรกฎ ดาวศุกร์คือดาวอะไร ดาวการเงินครับ <laughs> สำคัญ ดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนการเงิน กระดุมพระ ดาวเจ้าเรือน ผู้อุปถัมภ์นั่นก็คือดาวเจ้าเรือนสุภะดาวศุกร์ครองสองเรือน ดาวศุกร์โคจรเข้าเรือนลาภะ นอกจากจะลาภะแล้วยังเป็นราชาโชคด้วย ดาวการเงินเข้าสู่เรือนลาภะแปลว่าอะไร โชคลาภทางการเงิน แล้วดาวการเงินก็มีตำแหน่งเป็นราชาโชค ราชาโชคฉลกเฉลาเห็นไหมผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง ฉะนั้น ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ดีมากๆมาตั้งแต่ต้นเดือนครับ8 สิงหาคมดาวการเงินเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนลาภะโอ้โห สวยงามจริงๆนะสวยงามจริงๆถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีครับนะเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้นะครับ อ่ะถัดมาวันที่9 8แล้วนะ9แล้วเป็นไงดาวอังคารครับ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนมรณะ มรณะสุภะเนี่ยมันมีการติดต่อจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือติดต่อทางไกลการต่างประเทศดาวอังคารอยู่ตรงนี้ก็เป็นราชาโชคนะ บางท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นประ นะ ประด้วยแต่เป็นราชาโชคด้วยแล้วดาวอังคารเนี่ยเขาเข้าบ้านดาวศุกร์ และดาวศุกร์ก็เป็นราชาโชคฉะนั้นเขาเรียกว่ามันเป็นราชาโชค2ต่อแล้วอังคารกับศุกร์เนี่ยเขาเป็นคู่มิตรกันไงศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา นะครับ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี นะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเป็นตำแหน่งที่ใช่ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะแล้ว พอวันที่9สิงหาวันเดียวกันเนี่ยอังคารย้ายดาวเกตก็ย้ายดาวเกตย้ายจากภพอริเข้าภพปุตตะเห็นไหมดีขึ้นนะ ดาวเกตโคจรเข้าสู่ภพปุตตะไปกระตุ้นเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเลยล่ะ นะไปกระตุ้นเกี่ยวกับโชคลาภเลยเพราะว่าปุตตะนอกจากความเขาเรียกว่าบุตรบริวารแล้วยังหมายถึงโครงการโปรเจกต์ต่างๆแล้วก็เกี่ยวกับการเสี่ยงทายเกี่ยวกับเอาง่ายๆความสนุกสนานการเสี่ยงโชคการลงทุน แล้วเขาเล็งกับดาวศุกร์ เห็นไหมสวยงามนะเล็งกับดาวศุกร์เนี่ยสวยงามเลยทีเดียว นะครับก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนปุตตะก็เป็นเกษตรด้วยก็คือดาวเสาร์ นะคือช่วงนี้อาจจะต้องเครียดหน่อยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์เพราะว่าดาวศุกร์เล็งกับดาวเสาร์ อาจจะมีปัญหาความเครียดเกี่ยวกับการเงิน <laughs> คือตอนไม่มีไม่เครียดนะตอนมีแล้วมันเริ่มเครียด <laughs> มันพอมันมีเงินแล้วมันเริ่มเครียดว่ามันต้องใช้อะไรดีหรือว่ามันต้องไปทำอย่างนู้นไปทำอย่างนี้มีปัญหา ก็ถือว่า นะดีกว่าไม่มีนะการเงินทิศทางมันดีครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องมีปัญหาในการจัดสรรหรือว่าการบริหารทางการเงินหรือที่เรียกว่า money management พอสมควรแหละ แต่ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี17 สิงหาครับดาวพระอาทิตย์โคจรเป็นเกษตรเข้าภพวินาศไอ้ดาววินาศเป็นเกษตรเนี่ยดีอันนี้ชัดเจน ชัดเจนนะดาวเจ้าเรือนอริดาวเจ้าเรือนมรณะดาวเจ้าเรือนวินาศถ้าโคจรเป็นเกษตร หรือแลกเรือนกันสลับเรือนกัน อันนี้ถือว่าได้ตำแหน่งที่ดี นะสบายใจได้นะครับวินาศเป็นเกษตรก็แปลว่าไอ้สิ่งที่เสียหายสิ่งที่มันคาดไม่ถึงเนี่ย มันจบมันหมดไป แล้วมันจะกลับกลายเป็นตัวหนุนหลังส่งเสริมให้ดีได้ยิ่งขึ้นด้วยซ้ำนะครับถือว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ถัดมาปลายเดือนครับดาวพระพุธตรงนี้สำคัญ เพราะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการงานแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนตัวตนของท่านเองคือลัคนาราศีกันเนี่ยคือดาวพุธ ดาวพุธเป็นเกษตร และเป็นมหาอุดนี่เป็นไง นะตัวเองมีความมั่นคง ดาวตัวเองเป็นเกษตรตัวเองมีความสูงส่ง ดาวตัวเองเป็นมหาอุด นอกจากนั้น ดาวพุธยังเล็งดาวพฤหัส เขาเรียกว่า พฤหัสต้ององค์พระพุทธา นะถือว่าเป็นโชคเทวฤทธิ์อย่างหนึ่ง นะครับถือว่าเป็นโชคเทวฤทธิ์นะครับในดวงชะตาอันนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเพราะอะไร เพราะการที่ดาวพฤหัสจะมาอยู่ที่ราศีมีน นะหรือราศีกันเนี่ย ถ้าอยู่ในราศีมีนเนี่ย12 ปีมีครั้งหนึ่ง นะราศีกันก็12 ปีมีครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันแต่ ถ้า พฤหัสอยู่ที่กันอยู่ที่มีนเนี่ยมันมีโอกาส6 ปีนะ6 ปีครั้งเพราะว่าอยู่ที่กันก็สมัยที่ดาวพฤหัสอยู่ที่กันก็คือ6 ปีที่แล้ว6 ถึง 7 ปีที่แล้ว ใช่ไหม มาครั้งนี้ก็คือพฤหัสเข้าสู่ราศีมีน เนี่ยดาวพฤหัสเข้าสู่ราศีมีนเนี่ย12 ปีมีครั้ง แล้วดาวพุธเนี่ยโคจรเข้าราศีกันเนี่ย1 ปีมีครั้งแต่ทุกครั้งที่ดาวพุธโคจรเข้าราศีกันดาวพฤหัสมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ ดาวพฤหัสมันไปอยู่ตรงไหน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 ใช่ไหมแต่ครั้งนี้ดาวพฤหัสอยู่ในมุมที่ตั้งรับ เล็งกัน ใช่ไหม เนี่ย ดาวพุธกับดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์ทั้งคู่พุธคือคิดวิเคราะห์ พฤหัสคือปัญญาบริสุทธิ์ เมื่อดาวสองดวงนี้ซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ทั้งคู่เล็งกัน แล้วเล็งในดวงชะตาของท่านตรงลัคนาของท่านอย่างนี้12 ปีมีครั้งจะมีโชคใหญ่เกิดขึ้นในดวงชะตาครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์สิงหาคมหลังวันที่ 20 สิงหาดูกันต่อไปมันต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแน่นอนเพราะทิศทางเรื่องการเงินมันก็ดี ทิศทางเรื่องตัวเองมันก็ดีทิศทางเรื่องคู่ครองมันก็ดี แต่งได้แต่ง <laughs> นะใครที่กำลังมีแผนเนาะกำลังมีแผนหรืออะไรก็ตามเนาะอาจจะแบบว่าติดคงติดขัดอะไรอย่าไปคิดมากครับ นะถ้าเจอคนที่ใช่ พูดคุยถูกคอถูกใจวางแผนกันไว้ ลุยเลย เป็นจังหวะที่เขาเรียกว่า ดวงแต่งมีนะดวงในการครองคู่มี ดวงในการที่จะทำอะไรร่วมกันกับผู้อื่น เช่น หุ้นส่วนคู่ค้าธุรกิจ ดูดีเลยครับสนับสนุนเลยครับเต็มที่นะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์หลังวันที่ 20 สิงหาคมเป็นต้นไปดวงชะตาชีวิตเปลี่ยน ใหญ่เปลี่ยนแบบดีมีความมั่นคงสวยงามนะครับก็เป็นกำลังใจให้เห็นไหมดูดิวงเต็มไปหมดเลยเนี่ยคือดาวมันมีตำแหน่งดีทุกดวงเลยในดวงลัคนาราศีกันย์สิงหาคม ก็ขอให้ความก็เรียกว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับลัคนาราศีกันเป็นลัคนาราศีที่มีความอดทนลัคนาราศีกันมีเขาเรียกว่าเป็นคนใจเย็น ไม่ใช่ลักษณะของความอดทนแบบอดทนอดกลั้น แต่มีความลักษณะของใจเย็น สบายๆเป็นธาตุดินปลายธาตุ นิ่ง นะแต่นิ่งแบบนิ่งสบายๆค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆวิเคราะห์ค่อยๆเลือกค่อยๆสรรหาค่อยๆปฏิบัติ นั่นแหละคุณงามความดีที่ทำมานี่แหละ ช่วงจังหวะ นี้สิงหาคม 2565 สิ่งดีๆงามสิ่งต่างๆที่ดีจะเริ่มเข้ามาในชีวิตแล้วล่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกันก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับขอให้ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจนะครับทำอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จคิดอ่านสิ่งใดมีโอกาสสมหวังดวงชะตาเปลี่ยนอย่าง มีนัยยะ ชัดเจนเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีกันในเดือนสิงหาคม 2565 ก็ขอให้สำเร็จดังหวังตั้งใจทุกประการนะครับในสิ่งที่คิดที่หวังนะครับ ยังไงก่อนไปก็ฝากเรื่องสุขภาพไว้แล้วกันดูแลสุขภาพให้ดีนะครับก็เลือกคุณภาพเลือกขาวละออนะครับก็แนะนำฟ้าทลายโจรติดครัวเรือนไว้อุ่นใจกว่านะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังติดตามนะครับ ย้ำอีกครั้งโชคดีจริงๆลัคนาราศีกันสิงหาคมนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับตอนนี้เปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยนะครับ ทั้งภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์นะครับแยกกันนะครับแยกคอร์สเรียนกันนะครับชั้นเรียนนะครับทั้ง2รูปแบบเนี่ยทั้งชั้นเรียนและออนไลน์ไปด้วยกันนะครับแต่เป็น2คอร์สนะเบื้องต้นก็9 โมงเช้าถึง 11 โมงเช้านะครับแล้วก็ภาคพยากรณ์นะสำหรับท่านที่มีความรู้โหราศาสตร์แล้วคือทายได้แล้วนะครับเป็นหลักสูตรต่อเนื่องของโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นของคอร์สที่แล้วนะครับรุ่นพี่นะครับก็ขึ้นมาเรียนภาคพยากรณ์นะครับแต่ถ้าเกิดสำหรับท่านที่ผ่านมาเจอแล้วเห็นว่าตัวเองมีพื้นฐาน ที่เรียกว่าพอจะทำนายได้แล้วนะแต่ต้องการเขาเรียกว่าหลักสูตรเคล็ดลับการพยากรณ์เนี่ยก็มาลงเรียนได้ก็ 11 โมงครับถึงบ่ายโมงนะครับก็เริ่มวันพุธที่ 3 สิงหาคม 2565 ทั้งรูปแบบชั้นเรียนและออนไลน์นะครับชั้นเรียนก็มาเรียนที่วัดราชนัดดานะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับออนไลน์ก็เข้าทางกลุ่มไลน์ซึ่งเราจะเรียนผ่านโปรแกรมGoogle Meet นะเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้ Google Meet แล้วก็กลุ่ม LINE นะครับบางทีก็เป็นวิดีโอคอลไลน์แล้วแต่ ส่วนใหญ่นะครับว่า สามารถเรียนในแบบไหนสะดวกกว่ากันนะครับก็รูปแบบเรียนนะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ นายกสมาคมท่านอาจารย์พิญโยพงษ์เจริญนะครับแล้วก็ อุปนายกสมาคมนะเป็นผู้อำนวยการสอนของคอร์สนี้นั่นก็คือ ท่านอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะครับผู้สอนก็คืออาจารย์ตั๋งจั๋งหนับนี่แหละครับอาจารย์พระสุเสือนาคนะครับแล้วก็ผู้ช่วยนะครับ ก็อาจารย์มิวนะครับอาจารย์มิวนะหลายท่านอาจจะรู้จักในนามของอาจารย์ดานิก้าหรืออาจารย์นกแก้วเนี่ยแฟนคลับเยอะนะคนนี้นะ <laughs> ก็ตามมาเรียนกันได้นะครับก็รูปแบบการเรียนก็เป็นชั้นเรียนแบบนี้นะครับสำหรับผู้ที่มาเรียนในชั้นเรียนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรียนผ่านทางออนไลน์นะครับก็ สามารถเรียนได้ทั้งสองรูปแบบนะครับเลือกเอาได้นะครับก็หรือว่าสะดวกวันไหนวันนี้เข้ามาเรียนอีกวันหนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งไม่สะดวก ก็เรียนอยู่ที่บ้านเป็นออนไลน์ก็สามารถที่จะว่าเลือกได้นะครับติดต่อที่เบอร์โทร 063-241-5693 นะครับหรือโหลด QR code นี้ไปนะครับสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณครับ